เรียกว่าก็ทำเอาแฟนๆนะคะก่อนหน้านี้ก็ทั้งลุ้นแล้วก็เชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาคืนดีกันจนในที่สุดเราก็ได้เห็นโมเมนต์หวานๆของคู่รักอย่างนักร้องสาวยูกิไหทองคำหรือว่ายูกิเพ็ญผกากับแฟนหนุ่มแดนเซอร์รุ่นพี่อย่างพีพีรชากันอีกครั้งค่ะจากที่ก่อนหน้านี้นะคะดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีการระหองระแหงกันเกิดขึ้นแล้วยูกิเองค่ะก็มีการโพสต์ลงโซเชียลแบบรัวๆท่ามกลางบรรดาแฟนคลับนะคะก็คือส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่กันอย่างมากมายเลยแต่ว่าก็ยังไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ไม่นานหลังจากนั้นค่ะเราก็จะได้เห็นรูปคู่นะคะที่ทั้งคู่เนี่ยก็คือคืนดีกันแล้วและพร้อมที่จะปรับตัวปรับทุกอย่างเข้าหากันนั่นเองแหละค่ะโดยล่าสุดทางด้านของน้องยูกิเพ็ญผกาค่ะออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทางห้องข่าวบันเทิงหลังจากที่เจ้าตัวนะคะกลับมาคืนดีกับพี่พีพีอีกครั้งหนึ่งแล้วซึ่งยูกิเองก็เผยว่าหนูว่ามันก็ปกติแหละแต่น่าจะด้วยความที่หนูเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลคนก็เลยน่าจะสงสัยก็ขอโทษนะคะที่บางทีเนี่ยลงในสิ่งที่มันตรงเกินไปโดยเธอก็ยังเผยต่อค่ะว่ามันก็ต้องมีปัญหากันบ้างแหละมองว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วซึ่งเราก็มีการคุยกันแล้วก็รับกันคนละครึ่งด้วยความที่เขาเนี่ยโตกว่าเราด้วยพอมีลงอะไรไปนะคะมีคนเนี่ยเข้ามาส่งกำลังใจให้อันนี้ยูกิก็บอกว่าขอบคุณมากๆค่ะแต่หลายคนที่ด่าเนี่ยก็มีนะเห็นอยู่ดูอยู่นะแต่เราก็ไม่ได้ตกใจอะไรค่ะเพราะทำอะไรไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องรับแต่แสดงความเห็นอะไรมันก็ไม่แปลกตอนนี้ก็เข้าใจกันไม่มีอะไรแล้วเรียกว่าก็ถือว่าเป็นคำสัมภาษณ์นะคะล่าสุดจากทางด้านของน้องยูกิเพ็ญผกาถึงสถานะความรักความสัมพันธ์กับพี่พีพีเนี่ยแหละค่ะที่ต้องบอกเลยว่าหลังจากกลับมาคืนดีกันแล้วนะคะแฟนๆก็คือเข้าไปส่งคอมเมนต์ค่ะอิจฉาในความคลั่งรักกันต่อนะคะเพราะว่าคู่นี้ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักเนี่ยออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันเรื่อยๆเลยทีเดียวซึ่งหลายๆคนค่ะก็พูดถึงคอมเมนต์ที่เข้าไปด่าน้องยูกิด้วยนะคะโดยเฉพาะแฟนๆเองก็ออกตัวปกป้องเลยมองว่าการทะเลาะกันของทั้งคู่นะคะเป็นเรื่องปกติโดยก็มีหลายๆคนค่ะแห่เข้ามาคอมเมนต์เลยนะคะอย่างเช่นที่บอกว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปรักครั้งนี้ก็เป็นแบบนี้แหละแฟนน้องคนแรกค่ะวัยรุ่นวัยนี้ก็จะมีงอนงอนง้อกันปกติบางก็เข้ามาชมน้องยูกิเลยนะคะว่ารักที่ใจหนูมากเลยค่ะแมนแมนมีชีวิตก็ใช้มันตรงๆจริงๆไม่ต้องหลอกตัวเองไม่จกตาใครบางก็บอกนะคะว่าอยู่น่ารักค่ะชอบที่น้องไม่ต้องอะไรเยอะกับคอมเมนต์และบางคนนะคะก็อย่างที่บอกว่าออกตัวปกป้องน้องยูกิเลยบอกว่าจริงๆเขาสองคนเนี่ยรักกันก็เป็นเรื่องของคนสองคนทำไมคนนอกต้องไปด่าเขาคะงงมากๆแล้วคนที่ไปว่าเขาเนี่ยไม่เคยทะเลาะกับผัวกันหรอคะเขาก็คนเหมือนกันแค่มีชื่อเสียงเท่านั้นบางก็บอกเขาว่าน้องโตแล้วหาเงินได้เองปล่อยเขาใช้ชีวิตเถอะเราอย่าไปยุ่งอะไรมากเลยและนี่นะคะก็เป็นคอมเมนต์ค่ะความคิดเห็นจากบรรดาชาวเน็ตนะคะแล้วก็แฟนคลับที่เข้ามาปกป้องในเรื่องของความสัมพันธ์ของพีพียูกินั่นเองแหละค่ะ